ก็สวัสดีลูกค้าครับผม สวัสดี FC จากที่เชียงกงบุรีรัมย์ครับ คราวนี้เข้าอีกหนึ่งคันครับผม ได้เป็นรถเจ้าซูกิไอ้เจ้าทาทาครับผม สี่ล้อทาทา ครับคันนี้เป็นดัมครับ เป็นดัมสามมิตรแท้ครับผม ดัมไฟฟ้า ก็ทาทาเป็นเครื่องยนต์ดีเซลครับเงียบกริบครับผม ดัมใหญ่ครับคันนี้ ดำใหญ่ดำสวยครับ ภายในก็ยังไม่ล้างครับภายใน เราอยู่ครบอยู่ครับ เปลี่ยนมือใช้ได้โอเค โหเหอก็ยังสวยครับยังไม่ผุครับผม ภาษี67ครับ67เอกสารครบโอนครับ ถ้าใครสนใจก็มาดูตัวจริงได้ครับผมหรือโทร 061 ครับ 108 8533 ครับ ก็รับแลกเปลี่ยนทีเทิร์นทุกรุ่นเหมือนเดิมครับผม สามคนดำสามมิตรแท้ครับ เครื่องยนต์ดีเซลเงียบชิบครับตอนนี้ ก็มาดูถ้าเดินใจก็มาดูที่ร้านครับร้านตั้งอยู่อำเภอเมืองบุรีรัมย์ครับผม เส้นบุรีรัมย์นางรองหลักกิโลเมตรที่15ครับ ก็ คลิปนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้ครับผมครับ